สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยคุณเจตครับ เป็นกรรมการของสมาคมทุเรียนไทยครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ทุเรียนนะครับ ว่าสถานการณ์ของทุเรียนในภาคตะวันออกนะพี่ตอนนี้ก็
อยู่ในช่วง
เอ่ออยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มให้ดอกเอ่อให้ผลผลิตแล้วครับ ก็เป็นพัฒนาการคือเริ่มมีดอกแล้ว ชุดใหญ่ของเราเอ่อน่าผลผลิตอ่าพื้นที่ตอนนี้น่าจะมีดอกอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ในภาพคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้จะต้องดูอีกทีว่าจะติดไม่ติดอีกทีนึง ซึ่งระยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดนี้ครับมาแวะเยอะมาก แล้วก็จะมีรุ่นมะเขือพวง เป็นชุดหนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่จะออกให้ผลผลิตในช่วงเมษาแล้วก็พฤษภาครับ
ภาพรวมของการติดดอกของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ก็ยังประมาณการไม่ได้ครับพี่ตอนนี้เราให้ได้ว่าเออภาพรวมคือออกดอกได้แค่ไหนส่วนติดดอกเราจะต้องไปลุ้นอีกทีว่ามาถึงเวลาที่ดอกบานแล้วเนี่ยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการติดผลแค่ไหนอีกทีนึงครับ
เอ่อ เราจะทราบ เอ่อ ว่าติดดีแค่ไหน คือประมาณเดือนไหนคะ
อืมชุดนี้น่าจะบะประมาณบานก็ประมาณช่วงกลางมกราไปแล้วครับเออถ้าอากาศเหมาะสมไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปมันก็จะติดดีครับแต่ส่วนใหญ่หลังๆมานี่คือสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้การติดดอกออกผลเนี่ยไม่
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องประเมินมีการประเมินภาพรวมอีกทีนึงครับว่าจะเหลือผลผลิตเท่าไหร่ในแต่ละรอบปีครับ
เออ เห็นทราบข่าวมาว่าปีเนี้ยฝนตกชุกค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง
ใช่ๆ
ยาวนาน มีผลต่อการออกดอกของทุเรียนไหมคะว่าจะทำให้ทุเรียนมันออกดอกพร้อมกัน หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
เอ่อฝนที่ตกมาครับในอย่างปีนี้ก็จะเห็นว่าทำไมถึงออกประมาณแค่ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆเป็นเพราะว่าอ่าระหว่างที่ออกดอกเนี่ยมีฝนเข้ามาตัดรุ่นเราเรียกว่าฝนตัดรุ่นคือระหว่างที่ออกดอกพอมีฝนตกมาพัฒนาการของพืชก็จะหยุดครับมันก็จะกลายอ่าหยุดออกดอกจะมีใบแซมขึ้นมาเนี่ยดอกก็จะไม่ไม่ได้เต็มรุ่นแล้วอืมก็ต้องไปชาวสวนก็ต้องกระตุ้นดอกใหม่ในรอบหน้าครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าปีเนี้ยผลผลิตทุเรียนเหมือนกับว่ามันออกดอกพร้อมกัน
อืม
ทั่วทุก ส ทุกสวนหรือเปล่าคะ?
ทั่วครับออกกระจายกันนะครับในกระจายกันใช่
อืม ก็คาดว่าผลผลิตน่าจะออกมาในชุดเดียวกันหรือเปล่า ของปีนี้?
ในชุดเดียวกันก็จะมีชุดเนี้ยครับที่ว่าเป็นชุดใหญ่ที่ให้เห็นนะครับชุดนี้น่าจะมาในภาพของ
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ ชุดนี้น่าจะมีถึงประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นพี่รุ่นที่เป็นมะเขือพวงใหญ่พวงกำไรพวกนี้ครับอ่า
อ๋อ ก็เท่ากับผลผลิตของทุเรียนปีนี้
ครับ
ผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวได้พร้อมกันเป็นชุดใหญ่จะมีประมาณเดือนไหนคะ?
ประมาณน่าจะประมาณพฤษภาครับชุดพฤษภาบวกลบไปครับ
ค่ะ
เพราะดอกชุดนี้มันมาก็เอ่อหนึ่งบวกไปร้อยสิบใช่ตกประมาณกลางพฤษภาชุดนั้นนะครับน่าจะช่วงนั้นไป
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่จะเก็บเกี่ยวก่อนหน้านี้อยู่ประมาณกี่
ก็คือรุ่นพี่ชุดนั้นก็จะไม่น่าเกิน
ส กี่เปอร์เซ็นต์?
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดที่เป็นของกำไรมาครับมีปริมาณไม่มากครับ
ค่ะ อา ก็เก็บประมาณเดือนไหนคะ?
ก็ชุดประมาณน่าจะปลายๆเมษาครับกลางๆปลายๆเมษา
ค่ะ
ครับ
ประเมินราคาได้ไหม?
ยากนะครับ ประเมินราคายังยาก
อา
เพราะว่าปีนี้ก็จะมีอุปสรรคหลายอย่างที่เข้ามาท้าทายอยู่ว่า ทุเรียนไทยจะก้าวไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่ ทั้งเรื่องของแรงงานที่ติดปัญหาของโควิด
อืม
ที่แรงงานเริ่มขาดแคลนอย่างชัดเจน เพราะว่ากลับประเทศไปแล้วไม่สามารถผ่านด่านเข้ามาได้
ค่ะ อา
รวมถึงเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ที่ตามอยู่ก็คือเรื่องของตู้ที่คอนเทนเนอร์ที่ใช้ขนส่งไปประเทศจีนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือตู้ไปติดอยู่ที่อเมริกาแล้วยังไม่สามารถกลับมาได้ ทำให้ราคาตู้ตอนนี้สูงขึ้น แล้วก็ตู้หายากขึ้น ถ้า ถ้า
ค่ะ
ถ้าปัญหานี้ยังยืดเยื้อถึงหน้าให้ผลผลิต ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ครับของทุเรียนไทย
อืม แล้ว น ในส่วนของการซื้อขายการขนส่งที่จะไปจีนนี่ไม่ได้เป็นปัญหา ช
เอ่อ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาของเรื่องด่านที่เรื่องด่าน
อา
เรื่องของ อ่า จี เอ พี มาตรฐานพวกนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่คาราคาซังอยู่ ที่กำลังแก้ไขกันอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ ก็คือ ก็น่าจะเป็นปัญหาพอสมควร
เป็นปัญหาสะสมอยู่ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ต้องไปดูอีกทีว่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการส่งเข้าไปที่จีนได้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม?
ใช่ ใช่ครับ ถ้าปัญหานี้ทางจีนเข้มงวดขึ้นในเรื่องของมาตรฐาน ในเรื่องของโรคแมลงหรือการตรวจ ตรงนี้ก็จะมีผลต่อการระบายสินค้าครับ
ค่ะ
ทำให้สินค้ามันเกิดการกระจุกตัว
ค่ะ
ครับ
อืม ก็คือเท่ากับหลาย ๆ ปัญหาที่ ที่ ที่ท้าทายกับชาวสวนทุเรียนปีนี้
ใช่เป็นปัญหาที่ท้าทายที่รอ
มันก็เลยทำให้ประเมิน
รอระเบิดเวลาอยู่
ประเมินสถานการณ์ได้ค่อนข้างยากสำหรับทุเรียนปีนี้
ใช่ครับถ้าจะบอกว่าราคาเท่าไรค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะว่ายังมีอะไรที่มัน เราต้องลุ้นอยู่ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน หรือเกิดไหมครับ
ค่ะ โอเค